สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวฟัรดียา เจ๊ะแตค่ะ
ดิฉันนางสาวมุนนาปาแซค่ะ
พวกเราเรียนอยู่คณะบริหารศาสตร์สาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะ ทั้งฟาเดียแล้วก็มูนา
มุนนา
จะมานำเสนอภาษายาวีท้องถิ่น ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะคะ
ให้คน
อาจจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ในชีวิตประจำวัน
ซึ่งพวกเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองค่ะ คำว่าคำแรกนะคะ ให้มุนาเริ่มนะคะมุนาลองเริ่มซิเอาคำว่าอะไรดีคะ
Nok gi mano?
เนาะกี้มานอ แปลว่าคุณจะไปไหน ถ้าเราสมมุติว่าเราจะถามว่า คุณจะไปกินข้าว เราจะถามยังไงดีคะ
Nok gi makan nasi mano?
แบบก็คือ nok gi makan nasi mano ก็แปลว่าคุณจะไปกินข้าวที่ไหน แล้วถ้าเราจะถามว่า แล้วคุณจะกินข้าวกับอะไรล่ะ
Nak makan nasi dengan gapo?
Nok makan nasi nga gapo Nok makan nasi nga gapo ก็แปลว่าคุณจะกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไร
ดังนั้นถ้าเราสมมติว่าเราจะตอบว่าเราจะกินข้าวกับต้มยำ จะกินข้าวกับไข่ จะกินข้าวกับนู่นนี่นั่นล่ะ เราควรตอบยังไงนะมุนาลองยกตัวอย่างหนึ่งเมนูสิ
ถ้าจะกินข้าวกับไข่ก็ makan nasi dengan telur.
ค่ะ makan nasi nga telur ก็คือกินข้าวกับไข่ค่ะ เช่นไข่ดาวไข่เจียวก็แล้วแต่ว่ารายบุคคลว่าจะกินอะไร
ถ้าไข่ดาวก็ telur goreng ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเสนอเป็นภาษาไทย ภาษาโทษทีนะคะ เป็นภาษายาวีวันละคำ ต่อนะคะ
ได้
เช่น เอาคำที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เช่นคำว่า ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าแปลว่า
Langit
นกแปลว่า
burung.
ถ้ารวมกันล่ะคะ
Langit burung. <laughs>
<laughs> เป็นคำที่มันตลกดีนะคะ ถ้าแปลตามตัวนะคะ เหมือนแบบว่าในบนท้องฟ้าเนี่ยมีนกก็คือ ตะลางิอาเดอบูรง
Ada burung.
อันนี้มันก็ดูทางการไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงใกล้วันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมคะ เราสองคนเนี่ยจะมาสอนคำว่า ฉันรักคุณกับฉันคิดถึงคุณให้ฟังค่ะ แต่ว่าเราจะให้มุนาเป็นคนพูดภาษายาวีนะคะ เพราะมุนาถนัดมากๆในการพูดค่ะ มุนาเริ่มเลยค่ะ
Saya kasih demo.
ค่ะ Sayo kasih demo แปลว่าฉันรักคุณค่ะ
ถ้าคำว่าฉันคิดถึงคุณก็คำว่า Saya rindu kamu
ใช่ Saya rindu kamu นะคะ แต่มันอาจจะทางการเกินไปเราอาจจะใช้คำว่า
ทางการนิดหน่อย
Saya ingat demo ก็ได้นะคะ
มอก็ได้
แปลว่าฉันคิดถึงคุณ วันวาเลนไทน์นี้ทุกคนก็นำไปใช้กันนะคะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้จริง ๆ แล้วก็ มันเป็นคำที่โอเคนะคะ เพราะทุก
มันน่ารักดี
มันน่ารักดีแล้วก็ทุกคนอาจจะใช้คำนี้กับแฟนแฟนอาจจะแบบเอ๊ะ
<chuckles>
มันแปลว่าอะไรนะ แล้วก็อาจจะไปหาเพิ่มเติมเนาะสนใจในการที่จะเรียนรู้อีกอาจจะมาดูช่องของช่องนี้นะคะ
อาจจะไม่ชอบ
ส่วนวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ